ประกันสังคมจ่ายทุกบริษัทสูงสุด 600,000 ม.33 ได้ 2,500 ทุกคน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ แจกเงินเยียวยาแรงงานผู้ประกันตนม.33 รัฐบาลจ่ายนายจ้างสูงสุดแห่งละ 600,000 บาท ลูกจ้างใน 10 จังหวัดรอรับโอน 2,500 บาท วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผย ถึงขั้นตอนการดำเนินงานการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการประกาศมาตรการล็อกดาวน์ใน 10 จังหวัด ใน 9 กิจการว่า ได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน พิจารณาการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 10 จังหวัดแล้ว โดยให้เร่งลงทะเบียนกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการ ที่ยังไม่อยู่ในระบบประกันสังคม เพื่อให้ความช่วยเหลือ รวมถึงเห็นให้กระทรวงมหาดไทยให้ความช่วยเหลือกระทรวงแรงงาน ในการตรวจสอบผู้ลงทะเบียนเพิ่มเติมเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ต่อไป แรงงานม.33 ได้ 2,500 บาททุกคนในทางปฏิบัติและการดำเนินการเยียวยากระทรวงแรงงานอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดเพิ่มเติม ในการจ่ายเงินชดเชยผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 ที่ไม่ได้อยู่ในสถานประกอบการที่ถูกปิดตามประกาศคำสั่งของรัฐบาล และต้องการให้ได้เงินเยียวยาแก่แรงงานผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 และที่อยู่ในระบบทั้งหมด ได้รับการชดเชย 2,500 บาทด้วย โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชน ในวันที่ 15 สิงหาคม 2564 นายจ้างทุกบริษัทได้สูงสุด 600,000 บาท แหล่งข่าวระบุเพิ่มเติมถึงรูปแบบการจ่ายเงินเยียวยาอีกว่า เมื่อสำนักงานประกันสังคม ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณจากรัฐบาล และตรวจสอบข้อมูลตามที่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ไว้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนให้แก่นายจ้างตามมาตรา 33 ทุกบริษัทใน 9 กิจการที่อยู่ในเขต 10 จังหวัด ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้ม โดยนายจ้างได้สูงสุด 600,000 บาท ลูกจ้างไม่เกิน 200 คน คนละ 300 บาท ในวันที่ 15 สิงหาคม 2564 เช่นเดียวกัน กรณีบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งรัฐบาลนายจ้างต้องขึ้นทะเบียน J Service เพื่อแจ้งว่าไม่สามารถจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างตามมาตรา 33 โดยระบุให้ชัดเจนว่าลูกจ้างมีกี่คน และหยุดงานตั้งแต่วันที่อะไรถึงวันที่อะไร ส่วนลูกจ้างมีหน้าที่กรอกแบบสปส 2-01/7 และแนบสมุดบัญชีออมทรัพย์ส่งให้นายจ้างรวบรวมเพื่อนำส่งสำนักงานประกันสังคมภายใน 3 วันหลังจากที่นายจ้างลงทะเบียน e-Service แล้วเพื่อจะได้รับเงินโดยเร็ว ซึ่งเงินกองทุนประกันสังคมจะจ่าย 50% สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท กรณีว่างงานสูงสุด 90 วัน ทั้งคนไทยและต่างชาติ ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ส่วนวงเงินเยียวยาเพิ่มเติมตามมติครม.มาจากเงินกู้วงเงิน 30,000 ล้านบาท โดยใช้หลักฐานข้อมูลของประกันสังคม ในส่วนนี้เจาะจงจ่ายช่วยเหลือเร่งด่วนแก่กลุ่มแรงงานไทย และผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุด 10 จังหวัด กรณีได้รับผลกระทบจากคำสั่งรัฐบาลใน 9 กิจการ โดยลูกจ้างมาตรา 33 ที่ได้รับเงินจากประกันสังคมเยียวยาเดิมได้รับ 50% ของรายได้ สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท รัฐบาลจะเพิ่มให้สมทบลูกจ้างสัญชาติไทยอีก 2,500 บาทต่อคน รวมแล้วได้สูงสุด 10,000 บาท สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และ 40 ซึ่งเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์ และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ครั้งล่าสุดนี้ รัฐบาลจะเยียวยา 5,000 บาท โดยผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 และ 40 ก่อนวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ให้รีบสมัครภายในวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เพื่อสำนักงานประกันสังคม จะได้ส่งข้อมูลเข้าครม.ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เพื่อพิจารณาครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้และที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยไร้โควิดกันตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ